สวัสดีครับ ผมมาอยู่กันที่กาดหั่งนั่งก้อม วันที่2แล้ว วันนี้วันอาทิตย์มีพี่ช้างมา2เชือก โอ้ ช้างลูก เมื่อกี้เห็นพี่ช้างขี่ด้วย ดูพี่ช้างมีโบด้วยลูก นะ มาดูพี่ช้างตัวเล็ก กลัวไหมลูก พี่ช้างเขาโดนน้ำโซ่อยู่ เขากินอาหารอยู่ นะ กินหญ้า เอามาถ่ายรูปให้หน่อยสิ มีลมด้วย พี่เขาหายใจด้วยนะ เห็นไหมพี่เขาเล่นด้วย เอากินเลยสู้ๆ ไม่เป็นไร หนูคือตัวแทนหมู่บ้าน หนูคือตัวแทนหมู่บ้าน
<laughs> เป็นยังไงบ้างครับ
จับเลยจับเลย
มาถ่ายฝั่งนี้
มายืนนี่ก็ได้ครับทำไมใกล้นี่เอาวนนี่ถ่ายรูปวน เฮ้ยลายให้ค่ะ
อื
เฮ้ยลายให้เออนี่ลายนี่
ม
ตัวใหญ
กวาดตายยังไงวน
่ เยอะใจดีไหมลูก ไปหามาม่า
อ่า
ขอบคุณค่ะ ใส่หมวกหรือถอดหมวก
ใส่หมวกก็น่ารักดี
ผมมาถึงกาดนั่งก้อมบริเวณโซน เลี้ยงแพะอีกแล้วครับ เอ๊ะ ไหนมีสีขาวสีดำใช่ไหมลูกแพะนี่มีเขา มีเขา เกาะติดมาม้าแล้ว โอ้คิรินให้นมแพะ
อ่านี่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 แบ่งกัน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  อ่ะ อ่า นี่หนูกินแบบนี้นะลูกเนาะ จ้ะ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  แบ่งกันจ้ะแบ่งกันจ้ะ อ่ะแบ่งกันจ้ะแบ่งกัน อ่า
สนุกมากเลยให้นมแพ้สนุกมากเลย แพ้เขาไม่ได้กินนมหนูนะ อันนั้นนมของเขาลูก นมของแพ้เขา
อ่าหมดแล้ว
นมของแพ้เขาลูก
เน้นเน้น เน้นเน้นหมดแล้วทำไงอ่ะ เน้นเน้นหมดแล้วอะ เน้นเน้นหมดแล้ว <laughs> เน้นเน้น